สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สบายดีกันไหมเอ่ย รวมหวยซองงวดวันที่ 16 ตุลา 2563 นะคะ <coughs> โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็น แนวทางของยายผานะคะ สำหรับ เลขท้าย 2 ตัวบนล่างนะคะ งวดที่แล้วก็ บนล่างนะคะ เลขของยายผาเนี่ย สองตัวนะคะ ถ้าเรามีเลขดับหรือว่าเลขเด่นนะคะ มาจับได้นะคะ ถ้าใครใช้อยู่ก็แคปหน้าจอเลยค่ะ <coughs> ต่อมานะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ก็จะเป็น เลขท้าย 2 ตัวล่างนะคะ งวดที่แล้วหลุดเนาะ ในงวดนี้นะคะให้ 1316 61 และ 64 นะคะ วิ่ง 1 ค่ะ สำหรับเลขสัญจรนะคะ บอกว่าเลขสัญจรนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการจับ คู่ชุดนะคะ คือเลขเด่นหลัก 10 กับ เลขเด่นหลัก 10 ของย่าโมนะคะ แล้วก็เลขเด่นหลัก 10 ของอาจารย์เอกสิทธิ์นะคะ ถ้าใครยังจำได้เนาะ ก็ให้เด่นนะคะ 517 ย่าโมให้ 3 7 6 9 นะคะ เลขชนกันที่ 7 นะคะ แล้วก็ที่จับคู่ชุดให้คือ 7678 และ 79 นะคะ ก็ข้อมูลฉบับนี้นะคะ ยายผาเป็นคนเรียบเรียงนะคะ ยายผาเป็นคน บรรเลงค่ะ โอเคได้แล้วเนาะ ต่อมายายผาแล้วก็มายายแลนะคะ ข้อมูลของยายแลให้ดูที่ตัวเด่นที่วงกลมไว้นะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ <coughs> โอเคนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของยายแล 2 ตัวนะคะ เด่น 1 และ 5 ค่ะ ก็เน้นตรงที่วงกลมไว้นะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการจับคู่นะคะ ของดวงดาวมหาโชคนะคะ จากแอดวันชัย แล้วก็ใช้เลขดับของลิขิตฟ้านะคะ มาตัดเลข 2 ออกไป ก็จะใช้เลข 7 เป็นหลัก 10 เด่นนะคะ ก็จะเป็น 76 73 และ 74 นะคะ ก็ส่วนตัวเนี่ยเจนนี่มองที่ 74 นะคะ <laughs> สำหรับงวดนี้นะคะ ถ้ามาล่างนะคะ หรือบนก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะ แต่ว่าเจนนี่มองที่ 74 นะงวดนี้ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของแอดดุยเนาะสำหรับเลขชุด2ตัวนะคะ เน้นที่ตัวสีแดงค่ะ ถ้าเลขเบิ้ลก็จะเป็น66นะคะ แคปหน้าจอนะคะทุกคน ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น ชุด3ตัวแล้วก็2ตัวเด่นนะคะ ตัวที่ มาร์กไว้คือตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นเนาะ แคปหน้าจอนะคะ โอเค สำหรับชุดนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางของคนโคราชนะคะ ชุด2ตัวบนโต๊ดนะคะ แคปหน้าจอนะคะ เพราะว่าชุดนี้ก็เดินดีนะคะ โอเคนะคะ ต่อมาค่ะชุดที่หลายคน ติดตามแล้วก็รอคอยอยู่นะคะ ก็คือข้อมูลของอาจารย์ A Touch นะคะ ชุด2ตัวบนตรงๆนะคะ ทั้งหมดเนี่ย26 ชุดนะคะ ก็เพื่อนๆสามารถ เลือกใช้ตัวที่ชอบก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำยังไงก็ได้เนาะ เท่าที่เราชอบและสะดวกนะคะ ตามใจเลยค่ะ ชุดนี้นะคะ <coughs> โอเคนะคะ ต่อมานะคะ ชุดนี้ก็จะเป็น เลขรัฐบาลนะคะ ให้ล่างเนาะ ให้เด่น1และก็8นะคะ ก็คือตัวเด่นเนี่ยก็คือ1นะคะ 1 3 3 3 5 3เนี่ยจะเป็นตัวเด่นมากๆนะคะ สีเขียวก็จะเป็นตัวรองนะคะ ทุกคน ต่อมานะคะ หวยคนสุรินทร์ก็จะมีชุด3ตัวนะคะ แล้วก็2ตัว แล้วก็2ตัวบนล่างนะคะ ส่วนใหญ่จะ เข้าที่ชุด2ตัวล่างนะคะ ในงวดนี้ก็มีเลขที่ น่าสนใจอยู่ นะเจนนี่ไม่แน่ใจว่า79แล้วก็99เนี่ยมันถ้าเบิ้ลนะคะ ก็ยังไม่รู้เนาะ ก็มองไว้ก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เกรงว่าเลขจะมาตัวเดิมๆวนๆอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคสำหรับ ชุดนี้นะคะหวยสายฟ้านะคะก็จะเป็นเลข บนนะคะแล้วก็ล่าง2ตัวนะคะเลขบนเนี่ยก็3ตัวก็ตัด2ตัวไว้ด้วยนะคะส่วนล่างเนี่ยก็งวดที่แล้วหลุดงวดก่อนเข้างวดนี้นะคะให้84 85และ86นะคะ86ก็สวยนะคะทุกคน86สวยนะ งวดนี้นะคะ โอเคต่อมาค่ะเด่นล่างของเทพบรรลือนะคะ ก็ชนกันที่86นะคะเทพบรรลือกับ สายฟ้านะคะ ก็ ในงวดนี้นะคะก็เลขเด่นล่างของเทพบรรลือคือ12569นะคะ โอเคไปต่อ แอดใบเขียวงวดที่แล้วเข้าล่างนะคะในงวดนี้เนาะก็จะมีชุด3ตัวตรงแล้วก็2ตัว บนนะคะ2ตัวบนก็น่ามองมากเลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าเกิดเราเล่น3ตัวอย่าลืมตัดเล่น2ตัวด้วยนะคะเช่น473อะไรอย่างนี้นะคะก็อย่าลืมตัด7374ไว้ด้วยนะคะ ก็เจนี่ว่า63มันก็สวยนะคะงวดนี้ เด่นล่างนะคะให้ตัวเดียวงวดนี้นะ7667นะคะปกติก็จะมีหลายหางนิดนึงงวดนี้ให้มาตัวเดียวนะคะก็น่าจะเป็นสูตรที่ ค่อนข้างที่จะ น่าจะมั่นใจนะคะ76ให้มาแค่หางเดียวนะคะ สำหรับแอดใบเขียวนะคะ ต่อมาค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะคะของ การ ประกบกันนะคะของ10ล่างอาจารย์เอกสิทธิ์แล้วก็แอดฝนนะคะทั้ง2ชุดข้อมูลนี้ก็ เดินดีสำหรับ อาจารย์เอกสิทธิ์นะคะก็มีหลุดนิดหน่อยเล็กน้อยนะคะส่วนแอดฝนเนี่ยก็ตั้งแต่เรา พบเจอข้อมูลมา 2-3 งวดเนี่ยก็เดินที่หลักหน่วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า2ข้อมูลนี้เดินดีก็ล่างก็ไม่น่าจะหนีไปไหนนะคะก็จะน่าจะมีเลขอยู่ตรงนี้เนาะอย่างที่บอกนะคะว่า79น่ามองเช่นกันนะคะ <coughs> ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะคะที่เดินดีนะคะ ที่เดินดีเหมือนกันคือเด่นล่างของแอด1นะคะอันนี้ก็จะเป็นสูตรเก่าที่เราดูอยู่แล้วนะคะงวดที่แล้ว5กับ6เข้า5นะคะ งวดนี้นะคะให้4และ5เนาะ ให้4และ5ซึ่ง เราไม่รู้ว่า5จะเบื่อมาหรือยังเพราะว่า5เนี่ยมา2งวดแล้วนะคะงวดนี้อาจจะเปลี่ยนเป็น4ก็ได้หรือว่า ยังจะเป็น5นะคะก็ไม่แน่ใจเพราะว่า5มา2งวดติดกันแล้วนะคะเนาะก็อาจจะเป็นตัวอื่นที่จะมาแทนที่กันก็ได้นะคะจับคู่กันระหว่างชุด หลัก10ล่างย่าโมนะคะก็จะได้แถวที่4แล้วก็5นะคะ โอเคแคปหน้าจอนะคะทุกคน แคปหน้าจอเลยนะคะ ต่อมาค่ะอันนี้ก็จะเป็นหนุ่มตาคลีนะคะ สำหรับเลขวิ่งบนนะคะให้วิ่ง6ค่ะแล้วก็ชุดฟันเนี่ยก็จะมี6 5 4กลับ6หางนะคะแล้วก็ชุดรอง ก็จะเป็น9 6 8 8 5 6 9นะคะ9 6 4แล้วก็มีเบิ้ลด้วยอย่าลืมนะคะว่าถ้าเราเล่นเนี่ยอย่าลืมไปกลับสลับตัวด้วยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับชุดโต๊ดของ อาจารย์ณภัทรนะคะก็จะเป็นชุด โต๊ดนะคะชุดโต๊ดเต็มนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยติดตามอยู่หรือเปล่ามีการ ตัดชุดลงหรือเปล่านะคะก็สำหรับคนที่ติดตามนะคะ ต่อมานะคะอันนี้ก็จะเป็นการ เทียบชนกันระหว่างยายผาบรรเลงเลขนะคะกับอาจารย์เอทัชนะคะสำหรับ2ข้อมูลมาปะทะกันในงวดนี้นะคะ งวดที่แล้วก็เข้าทั้ง2ชุดนะคะคือเราไม่ได้เห็นในการปะทะแบบนี้แต่เรารู้ว่าข้อมูลยายผากับอาจารย์เอทัชงวดที่แล้วเข้าทั้ง2ท่าน ในงวดนี้นะคะถ้าเกิดว่าในทั้ง2ชุดข้อมูลมีการคำนวณที่แม่นยำทั้ง2ท่านอาจารย์การมาชนกันในงวดนี้ก็น่าจะมีเลขเด่นที่บนนะคะที่มาชนกันเนาะ ก็จะมีคู่ชุด0204นะคะ34 43 46นะคะ6 4 2 7 7 2และ7447นะคะซึ่งเจนนี่จะบอกว่า คือส่วนตัวแล้วศูนย์มันไม่มานานแล้วก็จริงนะคะแต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องระวังไว้ด้วยนะคะ เนาะวันนี้ปีนี้ศูนย์ยังไม่มานะคะตั้งแต่ 3-4 งวดมาแล้วเรายังไม่เห็นเลขศูนย์มานะคะก็ต้องดูไว้ก่อนเนาะส่วนตัวเนี่ยจะปักหลักที่47นะคะแล้วก็36ซึ่งเจนนี่ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ เนาะ <coughs> โอเค ต่อมานะคะอันนี้ก็จะเป็นเลขดอกบัวเนาะก็อันนี้ก็ลงให้เพื่อนๆดูงวด2งวดแล้วเนาะสำหรับงวดนี้ให้เด่น4นะคะก็จะมีคู่ชุด2ตัวเนาะแล้วก็ ก็จะชนกัน47หลายท่านหลายจานอยู่เด้เลข47ของเราในงวดนี้นะคะก็ เคยออกแล้วนะคะ ก็ ส่วนใหญ่หวยมันก็จะออกวนไปเวียนมานะคะ ทุกคนอย่าคิดว่ามันออกแล้วมันจะไม่ออกอีกเพราะว่ามันทำเราหลายงวดแล้วนะคะ เช่นงวด 67 นะคะ วาง 3 ตัวก็อยู่แถวล่างนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ 9 ยังจะมาอยู่หรือเปล่าสำหรับ 110 หน่วยบนนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแอดนิงนะคะ ข้อมูลทั้ง 2 ตัว 2 ตัวและ 3 ตัวนะคะ งวดที่แล้วเนี่ย เขาเข้าตัว โต๊ดนะคะ ในงวดนี้ก็ ดูนะคะว่าจะมีเลขอะไรน่าสนใจนะคะ <coughs> แคปหน้าจอนะคะ มี 36 ด้วยนะคะ 36 ด้วยจะทิ้งท้ายปีแล้ว 36 จะมาหรือเปล่านะคะ โอเคนะคะ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ หวยซองในงวดนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพบกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ